ครับตอนนี้ครับ เฮามากลางหนองแล้วครับนี่ครับมากลางหนองแล้ว ครับ ปลาก็ หลายครับ อยู่ทุกทั่วสารทิศแล้วครับนี่ เอามากลางหนองแล้ว ครับ ปลาก็ มีหมด ไปรอบๆครับ มื้อนี้อาจสิ มาเจีย มาให้อาหารปลาค่ำจักหน่อยครับเพราะว่าสัวสิเลิกงานมาครับ ครับนี่ มันก็บ้อนไปหมดครับ มันก็กินไป พี่น้อง เหยียดมาใส่กลางๆเลยครับเพราะว่าเฮาเอามากลางๆนี่ครับ เฮาเอามากลางๆเฮาเกี่ยอาหารนี่เฮาสิ ครับเฮาสิใส่เสียก ดึงระหว่าง มองผมยืนเว้ากับท้ายบ่อพุ่นครับ ท้ายบ่อทั้งพุ่นครับทั้งต่อพุ่น พุ่นโอ้ บ่อนแห้งเดี๋ยววะ ซุมมื้อนี้รับจ้างบ่อนครับ รับจ้างบ่อนครับ มันเป็นป่าภาพลวงตาคือน่ะสร้างแล้วว่า <laughs> บ่กินเบ็ด บ่อนโซ่จะกินเบ็ดย่านเจ้าของขาดทุน <laughs> ย่านได้หาปลามาใส่หลาย พุ่นครับพุ่นบ่อนไปตัวบัวมึงกินเบ็ดคนให้มันเดือดเด้อ อัน แสนสามหัว หางหมื่นหางกระเหย้าครับหางกระเหย้า หางกระเหย้า หาเพิ่น จองให้มันเต็มก็สิเป็นบุญวาสนาครับหันจองบ่เต็มก็สิเล่น53,000หัว โอเพ่นพุ่นแล้วโสสุดลูกบ้านสวนพุ่นแล้ว พ่อใหญ่เวินโสสุดครับเอาให้เอาซุมองซุมุมละจะให้มันวนหน้าวนหลังหลายข่อยวินโอ้ย <laughs> ตายแล้วค่อย ลากไปนี่นี่นี่ นี่เอาเสียก เอาเสียกลากไปโอ้ย นี่ครับเสียก เขาสิลากกลางบ่อนะครับนี่ครับลากไปพุ่นครับลากไปท้ายบ่อพุ่น เจียไป หมุนหน้าหมุนหลังลงข่วงเลี้ยงเคียงนี่ครับการเจียปลานี่ครับมันก็สิบ้อนลัดเฮาครับมันสิบ้อนลัด เจียมาแล้วมันก็บ้อนน้ำก้นครับ <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณของปลา เอาปลาลงทางใดมันก็สิลอยไปสู่หม่องว่ามันมีอันหางลอยอยู่ไหม มันเป็น ทิ่มอันลูกกอบตกลงใส่มันก็อยู่หันแต่ว่านี่ครับปลามันก็สิมี ไปสู่หม่องแหละครับ เอาอันบ่เอาเงี้ยลงให้มันกินมันก็มานำมากินนี่เขาแม่เอ้ย เอาละจะไพ่หลายข่อยวิน เอาเป็นผู้ใดโทรมาอีกคันนี่ เจียปลายามใดมีแต่คนโทรมาวะ บ่รับซะบ่ เดี๋ยวนะ อะไรพุ่ม ฮัลโหล อะไร พ่อให้อาหารปลาอยู่พ่อถ่ายทำวิดีโออยู่ พ่อให้ เดี๋ยวให้รออยู่นั่นแหละ โอเคโอเค ถ้างั้นก็ให้ออกมาที่หนอง รออยู่นั่นแหละแป๊บเดียว โอเค ครับ มาเฮ็ดเวียกก็มีแต่แขกมาหา หายหันซะก่อน เฮ็ดเวียกถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เห็นก่อนครับ มองนี้ก็มองเลาะสวมข้างทิศตะวันตก มองปลาตัวเดียวได้เงินแสนตัวนรงขอนแก่น พันพ่องนี่ไปอยู่ทางนี้ตัวงวดหนึ่งหันตัวเดียวครับ บ่ต้องเอามาหลายตัวดอกครับ โอ้ยถ่ายรูปนางเอกก่อน <laughs> ครับ นี่กึ่งได้นี่ไหม สวยที่สุดในโลก <laughs> สวยที่สุดในบ้านหลังนี้ครับเพราะว่ามีผู้เดียว <laughs> พี่น้องจะลืมนะครับ วันที่6เดือนตุลาครับวันอาทิตย์ที่6ตุลา มาซอยนะครับ แม่นว่าเปิดโอเพ่นก็เสียวคือกันบ่อ้วนจังใดจังว่าสิบ่เสียวกัน ย่านมันบ่ได้ขึ้นแต่ว่า ได้บ่ได้ก็เปิดครับเพราะว่า ได้ว่าสิเปิดแล้วครับ ได้ว่าสิเปิดแล้ว
ทางเฮาคันได้เกียร์มันก็บ่อนท่าอยู่
ได้ว่าสิเปิดแล้วก็ มันจังได้ก็เปิดคือเก่าครับ จังใดก็เปิดคือเก่า คันขาดตื้นก็สิได้จกตื้นใส่ทนละล่ะครับ บ่ยากครับ ตอนนี้ครับมากกายกลางบ่อแล้วครับข้างปุ้นกับบ่อนรัดครับนี่ ข้างปุ้นกับบ่อนรัดมันเห็นเสียกติง มันเคยได้กินครับ บ่ได้เอาเปรียบเอารัดทางใดครับเอามากลางๆบ่อนี่แหละครับ มากลางๆบ่อครับ มัน พี่น้องก็ตีมากลางๆครับตีมากลางๆเด้อครับตีมากลางๆบ่อ
สปิวก็เจียให้คือกัน
ครับ สปิวก็เฮาก็เจียให้ครับสปิวดาวรุ่งไปเห็นกันโยหนองแว้งเดือดเล่าก็ว่าสิพาลูกชายเรามาอยู่ครับ ครับทั้งหนองบัวน้อย เบาอ้วนก็ยินดีต้อนรับครับ สปิวหันษากับมาครับสปิวทางใดสิแน่นอนก็กัน มือวันที่6นี่แหละครับสิได้พิสูจน์ว่าสปิวของท่าน เป็นสปิวที่แน่นอน <laughs> เป็นสปิวที่แน่นอน จำใดครับ โอ้ทายเอาแต่ทายเอาปลาเห็นแต่หน้าเมียใหญ่เพ้อเลยอยู่คนละย่านไป <laughs> นั่นล่ะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ย่านเมียคือเมียเป็นตาย่านเสียวอีหยังว่าซั่น <laughs> เอาย่านเมียดีกว่าครับ อันเมียเป็นตาย่านมันสิเฮ็ดคือโพด <laughs> เอาเงียลง เอาเงียลง จะพายดูหลายข่อยวิน ครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับ เอาปลาลงเขาก็ถ่ายทำให้เบิ่งทุกช็อตครับ แล้วเกียปลาหัวแต่สิให้อาหารปลานี่แหละครับ เขาเริ่มมาถ่ายทำให้เอา มองพี่กับมองเอาปลาลงครับ นี่ เลาะมองนี่ครับ มองเอาปลาลง นี่ครับ ปลามันก็กินทั่วบ่อละ ท้ายบ่อ นี่ท้ายบ่อก็กิน ท้ายบ่อก็บ้อนครับนี่ เอา สิเอาเงียลงเด้อบัด มันก็มาสู่หม่องแล้วครับ มาสู่หม่อง มาสู่ทางครับ ก็สิว่า เอ้า คือเกียร์แต่ทางเดียวแท้ บ่แม่นครับ เกียร์สู่ทางครับ เริ่มต้นเกียร์ทางใดมันก็มาแต่ทางนั้นซะก่อนละ อันดับแรก ครับ มันถ่ายรูปย้อนตะเว็นครับ มื้อนี้ครับ แดด ฮอดวันที่ 6 ฝนบ่ตกครับ เพราะว่าหนองบัวน้อยว่าพอแล้ว ตกให้ผู้อื่นคักๆ ซะว่าซั่น ฮอดหนองบัวน้อย จะตกกะซ่างเขาสนุก เพิ่นก็สิบ่ตกตัว เพราะว่าอันตกมันจื้น อันจื้นมันไปยากมายากครับ ไปยากมายากครับ เฮาเจียอาหารเน่าเลยครับ
โอ้ พุ่น ขนมปัง
ขนมปัง โอ้ อันนี้คือได้ทางามเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ขนมปัง เพิ่นเอามาลงให้หลายตันครับ ของร้านข้อคนนี่ครับ เพิ่นโละ เพิ่นเอาลงมา 3 ตัน พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกครับ มื้อมาตกยังกองเอเล่อยู่ มันกินของเน่าเท่านั้นครับ ของบ่เป็นก้าว <laughs> มันกินของบ่เป็นก้าว กินของดีบ่ได้ครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่ง เพราะว่าเจ้าของบ่อขี้ถี่ครับ เจ้าของบ่อขี้ถี่ เจ้าต้องกินมีอิหยังก็กินอันนั้นล่ะ บ่กินก็บ่ได้ บ่กินก็ตาย สั่งบังโหดเลย ครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่ข้างนี่ก็ได้ครับนี่ เริ่มบ้อนเริ่มนั่นแล้วครับ พี่ ข้างมองเอาลงไหมครับ ท้ายบ่อเด้นี่ครับ มองไอ้สาวไหมเพิ่นอยู่นะครับ สาวไหมครับ หนุ่มหนองตูมครับ เอา ข้างพี่ก็เกียร์มานี่ ข้างนาเลสวนอยู่นี่ก็ เอากะหลายครับ แมตช์นี้นี่หลายครับ เพราะว่าเอาปลาลงหลายครับ เอา ซุมนี่ก็บ้อนดี เอาแบบใดก็ได้ โอ้ย มันมีหลายอยู่แล้ว ถ่ายไปทางใดก็หลายคือเก่าล่ะ ปลาเจ็ดของเฮาก็เข้าแล้วเด้อครับตอนนี้ครับปลาเจ็ดของเฮาก็เริ่มเข้าแล้ว ปลาผู้ใดเล่นปลาจีนครับผู้ใด มี วิชาเอาปลาจีน ครับ ปลาจีนเฮา โตใหญ่ครับใส่ บัก20 โลขึ้นครับ20 โลขึ้น พี่น้องถ้า เอาปลาจีนขึ้นได้นี่เขียนป้ายไว้เลยครับว่า ห้ามรบกวน <laughs> จะพักผ่อน เพราะว่าถือเงินแสนไว้แล้วครับเพราะว่าเฮาให้ ปลาน้ำหนักสูงสุดเลยครับเฮาบ่ตัดสำหรับแมตแสนสามหัวครับ ถ้าท่านได้ปลาจีนตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เนี่ยนะ ท่านแขนอู้นอนได้เลยว่า เขียนไว้ว่าห้ามรบกวนจะพักผ่อน <laughs> ว่า เฮ้ยว่ายังไงก็คือดอกคันผู้ถือเงินแสนแล้ว ครับจะลืมครับพี่น้องครับมือวันที่6เป็นแมตล่องเงียแล้วไปซะก่อนครับแมตเชิบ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 ครับ หนองบัวน้อยเฮาก็สิเปิดจังซี่ล่ะครับ เปิดแมต 52,000 หัวหรือรุ่นแสนไปจังซี่ครับเพราะว่า พี่น้องมาทางไกล ก็ย่านบ่กุ้มค่าน้ำมันรถครับเฮาก็จังคอยจัดให้ครับ ครับ มันก็จังสิได้รุ่นกันทุกทีมงานครับหางก็ยาวครับ รับรองว่าบ่หลุดเร็วครับ ครับ บ่แม่นว่าได้ที่หนึ่งที่สองที่สามหลุดไปแล้วอันนี้บ่แม่นครับ ของหนองบัวน้อยฟิชชิ่งนี่ครับ รับรองเลยครับว่า ของเฮานี่ฮอดรางวัลที่เก้าครับ หางยาวครับ หางยาวแน่นอนครับ บ่ถือเตะลงเร็วจนกว่าเกินกว่าเหตุ ครับ ดาบเท่าครับ ไปอยู่จังหนองแว้งเดือดนี่โอ้ฮอตขนาดเลยวะ ฮอตอีหลีครับฮอตขนาดเลย ของ หมู่นายอีดจังสี่ครับ ของ พานพ่องนี่ พานริมพ่องมื้อนั้นก็อัดอยู่เลาะๆกันนะครับ โอ้ย เพิ่นก็เหยียบมันตัวสุดท้ายคือกันละเว้ย สำหรับน้องบัวน้อยฟิชชิ่งก็ ไปเป็นตัวประกอบซื่อๆครับไปเป็นตัวประกอบครับ เอาละเอาละคอยวิ่นเรือ เอาพ่อเป็นยังไงเพราะว่ามีแขกมาถ่าเอาครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับ